พุ่มพวง ดวงจันทร์
เสียงร้องที่ใสกังวานตลอดจนลีลาการแสดงบนเวทีอันน่าประทับใจในบทเพลงแห่งความทรงจำอย่างนักร้องบ้านนอกกระแสเข้ามาสิผู้ชายในฝัน และโลกของผึ้ง ของน้องเปาเปาวลีพรพิมลในชุดและผ้าคาดผมลายเสือทำเอาทุกคนนั้นเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลงราวกับว่าราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ได้กลับมาร้องเพลงขับกล่อมให้คนไทยได้ฟังกันอีกครั้งค่ะ ด้วยเสียงและบุคลิกที่แทบจะถอดแบบกันมาเลยก็ว่าได้ทำเอาทุกคนที่มารอชมรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์พุ่มพวงต่างประทับใจไปตามๆกันค่ะ นอกจากจะได้ฟังเสียงร้องเพราะๆของน้องเปาเปาวลีกันแล้วงานนี้ยังมีครูเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างครูมนเมืองเหนือและเหล่านักแสดงในภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงที่นำทีมมาโดยบุญทนคนหนุ่มถนอมสามโทนปอณัฐวุฒิสกิจใจและน้องเปาเปาวลีพรพิมลรวมไปถึงน้องสาวแท้ๆของพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างจันจวงและดวงใจดวงจันทร์ และคนในครอบครัวก็ต่างมาร่วมกันรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งหนึ่งเดียวตลอดกาลกันอย่างคับคั่งค่ะ โดยงานนี้น้องเปาเปาวลีและหนุ่มปอณัฐวุฒิคู่พระนางของเรื่องนั้นต่างก็รู้สึกดีใจที่คนไทยยังไม่ลืมพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งก็หมายความว่าก็ยังไม่ลืมเพลงลูกทุ่งที่เป็นรากเหง้าของคนไทยด้วยเหมือนกันค่ะ และยังฝากเชิญชวนให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆเพราะจะทำให้รู้จักคำว่าสู้ชีวิตและความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อยากให้มาดูชีวิตแม่ผึ้งที่หนูเชื่อว่า ทุกคนอาจจะยังไม่รู้มาก่อนว่าแม่ผึ้งกว่าจะมาเป็นราชินีลูกทุ่งแล้วก็กว่าจะทำความฝันของตัวเองได้สำเร็จเนี่ยต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้าง ก็อยากให้ไปชมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีความฝันด้วยค่ะ
จริงๆคนไทย ก็ทำหนังไทยให้คนไทยดูนะครับแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วคือคุณพุ่มพวงเป็นฮีโร่ ในเมืองไทยฮีโร่ทางเสียงเพลงเพราะฉะนั้น ผมว่านะครับพ่อแม่พาลูกไปดูได้แนะนำว่าเนี่ยฮีโร่เมืองไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาสู้มาขนาดไหนกว่าเขาจะได้เป็นนักร้องขนาดนี้เด็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยรู้จักก็ได้หรือลูกพาคุณพ่อคุณแม่มาดูมาเปิดลิ้นชักแห่งความทรงจำมายิ้มด้วยกันมาฟังเพลงคุณพุ่มพวงด้วยกันผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านต้องมีความสุขมากๆเพราะฉะนั้น หนังเรื่องพุ่มพวงเป็นหนังของครอบครัวไทยจริงๆ
เสียง รถด่วนขบวนสุดท้า
พึ่งตั้งใจไว้แล้ว
ย
ถ้าเกิดพึ่งไม่เด่นไม่ดังอะพึ่งจะไม่ยอมกลับบ้าน
ได้ยินสองดาราคนเก่งชักชวนมาดูหนังกันสักขนาดนี้ใครที่ชื่นชอบในบทเพลงลูกทุ่งแล้วรักคิดถึงราชินีลูกทุ่งตลอดกาลอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์รวมไปถึงคนที่อาจไม่เคยรู้จักหรือสัมผัสกับบทเพลงลูกทุ่งเลยก็ตามพลาดไม่ได้ค่ะกับเรื่องราวชีวิตที่ต่อสู้และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในการไล่ตามความฝันของเด็กบ้านนอกตัวเล็กๆคนหนึ่งรวมไปถึงน้ำตาหยดแรกบทเพลงแรกและรักครั้งแรกของพุ่มพวงดวงจันทร์กับภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงวันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา